ยาสีฟันทวินโลตัสหรือว่ายาสีฟันดอกบัวคู่นั่นเอง ตัวนี้เกิดอยากลองเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆดูบ้าง มีส่วนผสมของชาเขียวแล้วก็พีช เราก็เลยสนใจ อยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งมันก็ ไม่ได้ขมชาเขียวแล้วก็มีรสพีช หอมหวานดี โดยรวมใช้แล้วชอบมากเลย รู้สึกมันไม่รุนแรงกับ ริมฝีปาก เพราะว่า หลังๆบางยี่ห้อใช้แล้วริมฝีปากแห้งหรือว่าเป็นแผลบ่อยมากเลย ตัวนี้ก็ใช้ดีเพราะว่าทำจากสมุนไพรแล้วก็ ลมหายใจสดชื่นไม่ค่อยมีกลิ่นปากด้วย ถือว่าชอบเลยตัวนี้อาจจะใช้ไปยาวๆเลย ใครที่มองหา ยาสีฟันตัวใหม่ที่รสชาติดีถูกปากแล้วว่าตัวนี้น่าลองมากๆเลยนะ ถ้าไงลองมาใช้กันดูดีกว่า